สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่อง ที่ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะฮะกับสาวๆหลายคนเอามาฝากกัน นั่นก็คือเรื่องเข้ายากอืมเข้ายากคืออะไร เข้ายากคือการที่น้องเคเข้าไปใน น้องสาวของคุณได้ยาก สาเหตุมันมีหลายอย่างครับ หลักๆเลยนะฮะส่วนใหญ่จะมาจากการที่สาวๆรู้สึกเกร็งหนึ่งเลยนะฮะเกร็งมันก็เลยทำให้เข้ายากสอง กลัวเจ็บ กลัวเจ็บอาจจะเคยเกิดประสบการณ์ในอดีตมาก่อนที่ไปโดนกระทำหรือมีความสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บแล้วมันก็เลยทำให้เกิดเกิดเป็นปมฝังใจว่าเออถ้าทำอีกจะเจ็บหรือว่าถ้าทำกับคนนี้จะทำให้เจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้ให้ไออาการเนี่ยมันมันเกิดขึ้นทุกครั้งที่จะถูกสอดใส่มันจะทำให้สาวๆเกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัวเกิดความนอยนะฮะยิ่งยิ่งเวลาอารมณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นในโมเมนต์นั้นนะครับมันจะยิ่งทำให้สาวๆเนี่ย เกร็งตรงช่วงนั้นมากขึ้นแล้วยิ่งเกร็งมากนะครับมันก็ทำให้น้องเคเข้าไปได้ยากมากครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นผลต่อเนื่องไปว่าทุกๆครั้งที่จะถูก เปิดประตูหรือจะถูกสอดใส่เนี่ยมันก็จะเกร็งโดยอัตโนมัติโดยที่บางทีเราตั้งใจว่าจะไม่เกร็งนั่นแหละครับแต่ด้วยด้วยจิตใจเราที่มันฝังปมมาว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บเดี๋ยวมันจะอย่างนั้นอย่างนี้หรือกลัวหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกร็งนะฮะถ้าใครมีอาการแบบนี้นะฮะผมจะแนะนำไว้เลยว่าผมอยากให้คุณเนี่ยพยายามผ่อนคลายความรู้สึกให้มากขึ้นนะครับพยายามอย่าไปอย่าไปเกร็งอย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นหรือว่าปมฝังใจเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับโมเมนต์ที่เวลาคุณจะมีอะไรกับเขาหรือจะมีอะไรกับผู้ชายของคุณเนี่ยพยายามตัดเรื่องนี้ออกไปในหัวให้มากที่สุดนะครับแล้วก็อย่ากั้นหายใจนะฮะให้ผ่อนคลายโดยเฉพาะเวลาที่น้องเคเจาะมาตรงปากประตูแล้วเนี่ยนะครับสาวๆผ่อนคลายหายใจสบายๆนะครับหลับตาก็ได้ครับถ้าเขินและจินตนาการไปถึงสิ่งที่คุณชอบหรือท่าทางหรือลีลารักหรือบทรักที่ทำให้คุณมีความสุขเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะครับอาจจะกอดจูบกับเขาให้เนิ่นนานหน่อยสักระยะหนึ่งนะครับแล้วค่อยปล่อยให้มันผ่านเข้ามานะครับอย่าไปเกร็งและวิธีสำคัญเลยนะฮะในการแก้ไขปัญหานี้นะครับผมอยากให้สาวๆเนี่ยเป็นคนกำหนดการเข้าด้วยตัวคุณเองนะครับนั่นคืออะไรนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยท่ามิชชันนารีที่คุณนอนหงายอยู่นะครับแทนที่ คุณจะปล่อยให้ผู้ชายเนี่ยเป็นคนดันเข้ามานะฮะใครที่มีปัญหากลัวเจ็บหรือเกรงหรือวิตกกังวลเนี่ยอยากให้คุยกับเขาก่อนที่จะมีอะไรกันนะฮะว่าเดี๋ยวตอนที่เริ่มเนี่ยนะครับขอให้คุณขออนุญาตให้คุณเนี่ยเป็นคนขยับเขาอาจจะแค่จ่ออยู่เฉยๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนค่อยๆขยับยกสะโพกตัวเอง ดันดันเข้าหาเขานะฮะมันจะทำให้ไอ้ความเกร็งหรือการเข้ายากเนี่ยมันลดน้อยลงเพราะว่าคุณสามารถกำหนดได้ว่าเข้าไปแค่ไหนคุณจะเจ็บหรือไม่เจ็บนะครับอีกประการหนึ่งนะฮะสำคัญเหมือนกันคือเรื่องของน้ำหล่อลื่นนะฮะถ้าคุณไม่มีน้ำหล่อลื่นหรือน้ำหล่อลื่นน้อยเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากที่คุณยังไม่มีอารมณ์ทางเพศมากพอหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องหน่วงนิดนึงหน่วงเวลาให้ให้เขาเล้าโลมคุณมากขึ้นหรือคุณเล้าโลมตัวเองให้มากขึ้นด้วยการเล่นกับบริเวณหน้าอกหรือส่วนที่เป็นน้องคิสเนี่ยนะฮะสัมผัสมันหรืออะไรเงี้ยบิวอารมณ์ตัวเองในขณะที่เขาเล้าโลมนะฮะให้คุณเนี่ยมีน้ำหล่อลื่นมากขึ้นแล้วถึงจะปล่อยให้เขาเอาน้องเคมาจ่อแล้วคุณเป็นคนขยับให้มันเข้าไปนะฮะสำหรับใครที่ที่เอ่อ มี อะไรอย่างเงี้ยจนจนเหมือนแบบจนจนเคยชินและจนมันกลายเป็นปมที่มันมันฝังไปแล้วเนี่ยทำอย่างที่ผมบอกค่อยๆแก้จากความคิดหนึ่งนะฮะแก้จากความคิดเราก่อน ให้มันผ่อนคลายนะฮะอย่ากั้นหายใจอย่าเกร็งช่วงล่างนะครับโดยเฉพาะอย่างท่าอย่างท่าบางท่าที่สมมติเริ่มต้นด้วยการที่คุณยกขาเนี่ยยกขาอ้าออกหรือยืนก้งโค้งอย่างเงี้ยหรือคุกเข่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณยิ่งเกร็งนะครับลองอย่างที่ผมบอกก็คือ ก็คืออาจจะเริ่มต้นด้วยมิชชันนารีนั่นแหละคุณอาจจะเอาขาทั้งสองข้างพาดอยู่บนบ่าเขาแล้วแล้วตัวคุณนอนอยู่ที่เตียงใช่ไหมฮะแล้วก็มือคุณสามารถดันที่นอนได้แล้วเวลาจังหวะที่เขาจ่อมาเนี่ยคุณก็ค่อยๆขยับสะโพกของคุณแล้วให้เจ้าน้องสาวกับน้องเคมันประสานเข้าด้วยกันนะครับแล้วพอเขาเข้ามา เต็มที่แล้วอ่ะคุณก็อาจจะให้เขาพักไว้สักนิดนึงพักไว้ก่อนนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งให้เขาขยับแล้วคุณเป็นคนขยับก่อนในจังหวะแรกอาจจะสัก ยี่สิบสามสิบ วิหลังจากนั้นค่อยให้เขาเป็นคนขยับเมื่อมันมันอยู่ตัวแล้วมันไม่เจ็บแล้วนะฮะแล้วปัญหาเนี่ยมันจะดีขึ้นในเรื่องของการเข้ายากนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเคที่มีขนาดใหญ่หรือว่ามีหัวบานหรืออะไรก็ตามนะครับส่วนท่าที่สองนะครับก็คือท่าที่คุณอยู่บนถ้าใครเคยอยู่บนมาก่อนนะฮะ ท่าที่คุณอยู่บนแล้วคุณเป็นคนจับใส่เองมันก็จะเช่นเดียวกันกับท่าที่คุณนอนเพราะว่าคุณจะได้เป็นคนกำหนดจังหวะการเข้าเหมือนกันเพื่อที่อาการเกร็งหรืออาการที่กลัวของคุณมันจะลดลงนะฮะผมแนะนำไว้สองท่านี้สำหรับการแก้ปัญหานี้ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้หรือหรือลองทำดูแล้วมันไม่สำเร็จอยากจะได้ท่าอื่นหรืออะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ ไลน์ แอดมาหาผมใน ไลน์ แอดนะครับถ้าใน Facebook จะมีลิงก์อยู่ด้านบนถ้าใน YouTube จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ นะครับและยังไงแก้ปัญหาได้ไม่ได้มาปรึกษากันนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่านและพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับ เทรนเนอร์วิกนะครับ Best Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆ มาฝากสาวๆกันนะครับ เสน่ห์จากการใช้ลิ้น การใช้ปาก คุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไง ให้ผู้ชายตื่นตัว บทรักแบบ outdoor นอกสถานที่ หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติ ในคอร์ส Best Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติ จุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ ผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์ พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้ จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับ เด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขา คุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่เสร็จเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advanced แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียง มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ